ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามช่อง สูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำเอาสูตรจับตัว2ตัวนะน่าจะเป็นตัว <laughs> 2ตัวล่างนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ครับก่อนอื่นก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับสูตรของเราก็เข้ามาก็หลายงวดนะครับก็ยังไม่ หลุดนะครับก็เอาไปพิจารณาดูนะครับ ครับก็ด้านนี้เราก็ได้มาที่6นะครับ6 5 4นะครับด้านนี้แล้วก็8นะครับ8 7แล้วก็3นะครับ เหลือท้ายคลิปก็คงจะมาแนะนำสูตรนะครับก็เลขที่ออกมานะครับ405ล่าง53นะครับแล้วเข้าที่53นะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่94นะครับ94นะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่24นะครับก็42นะครับ ก็เดินดีนะครับสูตรนี้ก็ยังไม่หลุดนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่32นะครับเข้าที่32นะครับก็เข้าบนเข้าล่างนะครับก็รู้สึกว่าจะเดินล่างมากกว่านะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่30นะครับ03นะครับ703ล่าง75นะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่05นะครับตัวเลขที่ออกมาก็คือ669ล่าง50นะครับ แล้วก็พูดเร็วหน่อยนะครับเพราะว่า เวลาไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่า สิ่งรบกวนก็เยอะนะครับนี่ก็เข้ามาที่นะครับ เข้ามาที่06นะครับเลขที่ออกมาคือ106ล่าง15นะครับ แล้วมาดูกันต่อนะครับว่า งวดต่อไปนี้จะเข้าหรือจะหลุดนะครับก็ลองมาพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ เลขที่ออกมานะครับ106ล่าง70นะครับเราได้มาที่543นะครับนี้ก็ได้761นะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับก็คือ789นะครับล่าง64นะครับเราเข้าที่64นะครับ และต่อมานะครับ ต่อมาเราก็ได้มาที่876ด้านนี้ได้0 9 8 5 0 9 7นะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับ805ล่าง08นะครับเราเข้าที่08นะครับ ก็ งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับเราเข้าที่93นะครับ093ล่าง14นะครับเข้าที่93นะครับ การคำนวณนะครับเราก็ใช้ เลขที่ออกมานะครับเลขที่ออกมาก็805นะครับ805ล่าง08นะครับ เราใช้5นะครับลดแต้มเป็น4แล้วก็3นะครับ4แล้วก็3แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับเป็น4 3 2นะครับก็4 3 2นะครับ ส่วน4นะครับเราบวก2คงที่นะครับบวก2คงที่นะครับ บวก2คงที่ทุกครั้งนะครับ เราก็ได้บวก2นะครับเราก็ได้มาที่6นะครับ6แล้วก็5นะครับ6ไปบวก3นะครับ6บวก3คงที่ก็ได้มาที่เลข9เลขที่ออกมาคือ093นะครับล่าง14นะครับแล้วเข้าที่93นะครับ มางวดนี้นะครับงวดนี้ก็093นะครับ3แล้วก็ลดแต้มเป็น2แล้วก็1นะครับ เป็น2 1 0นะครับ2แล้วก็บวก2คงที่นะครับเราก็ได้มาที่4แล้วก็3นะครับ ส่วน5นะครับ5เราก็ใช้1นะครับมาบวก5เราก็ได้มาเป็นเลข5 1บวก4นะครับได้มาเป็นเลข5นะครับ ก็ แล้วก็บวก นะตัวนี้มาบวกหลัก4ทุกครั้งนะครับบวกตัวแรกนะครับ3นะครับบวกนะครับ แล้วก็บวกทุกครั้งนะครับนี่ก็ได้7 7มาบวกนะครับ อันนี้ก็ได้4นะครับเอา4มาบวกนะครับ มางวดนี้เราก็ได้มาที่เลข1นะครับ1มาบวก4ก็ได้5นะครับ ด้านนี้ได้2 1 0นะครับด้านนี้ได้4 3 5นะครับ4 3 5นะครับจะเดินต่อหรือไม่ก็ เอาไปพิจารณาดูนะครับ ผมได้จับชุดเอาไว้นะครับก็น่าจะเดินล่างมากกว่านะครับตัวเลขอาจจะนะหลายชุดหน่อยนะครับก็ลองไปพิจารณาดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ครับก็ได้ดังนี้นะครับก็ได้มาที่42นะครับ42แล้วก็41 40นะครับ32 31 30นะครับแล้วก็52 51 50นะครับก็มี9ชุดนะครับ เลขที่เน้นๆออกมาก็คืออยู่ในกรอบสีแดงนะครับน่าจะมี4ชุดอย่างน้อยมา1ชุดนะครับเพราะว่านะ ตัวเลขงวดนี้ติดเลข3นะครับ ติดเลข3ล่างนะครับน่าจะมา3นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาแนะนำตามสูตรที่เราเคยคำนวณออกมาว่าเดินดีก็เอามาแนะนำให้ท่านสมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบก็จัดนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ถ้าสูตรของเราก็ ถูกทุกสูตรนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับก็ จะว่ากันนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอทุกท่านจงโชคดีนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ